โอเค ใครเปิดมาช่วงนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ คุณจะเลือกไพ่อ่ะคำถามนี้คือการเงินเป็นอย่างไร นี่นะครับ อันนี้ผมเปิดให้ดู มีจากซ้ายไปขวา ผมจะเลือก ทางซ้ายก่อนเป็นกองที่หนึ่งอ่ะ การเงินเป็นอย่างไรนะครับ คุณเลือกนะครับ การเงินปึ้ง หนึ่งใบ การเงินเป็นอย่างไรของคนกลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ไปแล้ว แล้วมาก็คือปึ้ง ปึ้งกลุ่มที่สองครับ การเงินเป็นอย่างไร ปึ้งกลุ่มที่สาม การเงินเป็นอย่างไรกลุ่มที่สาม สองใบนะครับ โอเค แล้วเราก็จะทำการ เก็บไพ่ทีนี้ คุณตั้งจิตอธิษฐานครับ อธิษฐานว่าอ่ะ เลือกเลยกองหนึ่งอยู่ข้างบนนะเรียงตามลำดับกองสองอยู่ตรงกลาง แล้วก็กองสามอยู่ล่างสุดนี่นะครับอ่ะคุณหลับตาตั้งจิตอธิษฐานว่าการเงินของคุณเป็นยังไงเลือกครับกองหนึ่งกองสองกองสามผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวผมเปิดพร้อมคุณนี่แหละ นะครับเพื่อนๆเปิดพร้อมๆกันพร้อม ไป ปึ้งการเงินของคนที่เลือกกองที่หนึ่งชึบ ว้าว หุย อันนี้แปลกมากกองที่หนึ่ง ชึบ ชึบกองที่สอง ชึบ ชึบกองที่สามโอเคมาทูกัน คนที่ถามเรื่องการเงินของคุณโอ้ยอันนี้คุณดีมาก เงินคุณจะไหลมาเทมาถ้าทำธุรกิจแล้วคุณเลือกกองที่หนึ่งเงินไหลมาเทมานะครับถามหาเงินที่รออยู่ได้ครับถามหาเงินที่ทวงหนี้มีสิทธิ์ได้ครับ แต่มันได้ใบนี้ออกมามันแปลว่ามีอุปสรรค หมายความว่าเงินที่คุณได้มานั้นมันเหนื่อยมากกว่าปกติเพื่อนร่วมงานทีมงานลูกน้องหรือเจ้านายหรือคนที่รู้จักหรือคู่ partner ธุรกิจทำให้คุณลำบากใจแต่ว่าได้นะครับแต่มันเหนื่อยกองหนึ่งนะสรุปว่ากองหนึ่งดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีครับ ส่วนกองที่สองคือกองนี้คุณเห็นไหมภาพมันบอกฟ้องเลยคุณเห็นไหม เนี่ยมันต่อสู้มันเหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียวการเงินคุณลำบากมากฝืดเคืองพอสมควรเหนื่อยนะครับหันไปหาใครขอความช่วยเหลือใครเขาก็จะส่ายหน้าหนีแล้วคุณก็มีปิดตาเหมือนกับว่าคุณมองไม่เห็นทิศทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เลยคือคือเนี่ย หมายความว่าคุณไม่ว่าเลือกคุณต้องเลือกซ้ายหรือเลือกขวาแต่มองแล้วไพ่ประกอบช่วงนี้มันเลือกซ้ายหรือเลือกขวามันก็ออกโทนไม่ค่อยดี จึงบอกว่าทำใจต่อสู้นิดนึงให้มันผ่านเรื่องนี้ไปก่อนนะครับรอสักนิดหนึ่งรอสัก สองถึงสาม อาทิตย์จะดีค่อยๆดีขึ้นนะครับส่วนกองที่สามคือกองนี้ กองนี้ที่เป็นกองที่แปด คือ Judgment กับ Magician เนี่ยคือกองที่ล้วนๆคือคุณเป็นคนที่ใครเลือกกองสามคือมีโชคมากๆมีสิทธิ์ ถูกหวยรวยเบอร์มีสิทธิ์ถูกสลากกินแบ่งมีสิทธิ์ได้รางวัลได้ของแจกของแถมแบบไม่คาดคิด ถ้าไปปาเป้าในงานกาชาดก็มีสิทธิ์ได้รางวัลใหญ่จับฉลากก็มีสิทธิ์ได้รางวัลใหญ่คือการเงินการเงินได้มาแบบไม่คาดคิดนะครับคือคือเหลือเชื่อแหละคนที่ได้กองที่สามนะอ่าเห็นไหมครับอย่างน้อยที่สุดก็ใครที่กำลัง กำลังลำบากใจ อยู่หรือเหน็ดเหนื่อยอยู่ก็บอกว่า ไพ่นี้ช่วยคุณได้ ผมหวังว่าจะเป็นกำลังใจเล็กๆจากส่วนหนึ่งนะครับ ของคนที่อยู่ข้างคุณหรือว่าเราเป็นเพื่อนกัน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ขอให้โชคดีครับ